นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เรือถกค้อนคืบหน้าลุยคว้าปาเกต้า เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ ฟุตมาเคโตนักข่าวแดนน้ำหอมรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังเจรจาคืบหน้าในการคว้าลูคัส ปาเกต้าเพลย์เมเกอร์จอมเทคนิคซึ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดประเมินไว้ เก้าสิบ ล้านยูโรหรือ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกสี่ ล้านปอนด์ ภายหลังเกิดกระแสสื่อแดนแซมบ้าฟาบิซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังร่วมยืนยันว่าเรือใบสีฟ้ายื่นข้อเสนอด้วยวาจามูลค่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์โดยขุนค้อนปัดทิ้ง อย่างไรก็ตามแมนซิตี้ไม่ถอดใจยังคงติดต่อเจรจากับเวสต์แฮมยิ่งต่อเนื่องและรายงานล่าสุดจากฝรั่งเศสมีการอัปเดตว่าการพูดคุยเป็นไปอย่างคืบหน้า มีการเผยเพิ่มเติมด้วยว่าปาเกต้านักเตะทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบห้า ปีผู้เหลือสัญญากับเวสต์แฮมถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ได้ตอบตกลงเพื่อย้ายไปเล่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปาเกต้ามีมูลค่าฉีกสัญญา แปดสิบห้า ล้านปอนด์แต่จะบังคับใช้ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า และหากเป็นการขายในตลาดนี้ปรากฏตัวเลขที่เวสต์แฮมต้องการคือราว เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ โดยต้องแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับโอลิมปิกลียงทีมเก่าของนักเตะ อดีตเด็กปั้นเอซีมิลานเพิ่งอำลาลียงย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นฤดูกาลแรกด้วยราคา ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ทำผลงาน ห้า ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์จาก สี่สิบเอ็ด นัดในทุกรายการพร้อมคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกกับเวสต์แฮมอีกด้วย สำหรับนักเตะคนนี้แฟนๆเรือว่าไงครับ แมนซิตี้รอก่อนเปิดเงื่อนไขฉีกสัญญาลูคัส ปาเกต้า ลูคัส ปาเกต้ากองกลางทีมชาติบราซิลของเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่กำลังตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีเงื่อนไขลับเกี่ยวกับค่าฉีกสัญญามูลค่า แปดสิบห้า ล้านปอนด์แต่จะมีผลใช้งานได้ต่อเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้น ตามรายงานจากเทเลกราฟสื่อชั้นนำในเกาะอังกฤษสำหรับสถานการณ์ของปาเกต้าณตอนนี้เชื่อว่าสตาร์วัยเบญจเพสอยากย้ายไปร่วมงานกับเป๊ป กูดิโอลาในทีมทัพเรือใบสีฟ้าแต่กระนั้นทางเวสต์แฮมไม่ต้องการขายและล่าสุดเพิ่งตกเป็นข่าวว่าปฏิเสธข้อเสนอมูลค่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อย อีกอย่างในตลาดซัมเมอร์นี้ทัพขุนค้อนต้องเสียดีแคนไรท์ไปให้กับอาร์เซนอลแลกกับค่าเสียหาย หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์เป็นสถิติแข่งค่าตัวสัญชาติอังกฤษ มานูเอล ลันซินีดาวเตะอาร์เจนตินหมดสัญญาย้ายกลับไปลิเวอร์พูลจึงคาดกันว่าดีลของปาเกต้าไม่น่าจะเกิดขึ้นง่ายๆ ไม่ใช่เรือ ไม่ใช่ปืน เห็นต่างอย่างสุดขั้วดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟชี้ทีมชิวแชมป์พรีเมียร์ลีก ไม่ใช่ทั้งแมนซิตี้และอาร์เซนอลดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าทีมชาติบัลแกเรียแสดงทัศนะแบบสวนกระแสถึงทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นหน้า ว่าจะได้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่ก็เชลซี เบอร์บาตอฟอดีตหัวหอกสเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้คำตอบถึงทีมที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นหน้าต่างไปจากกูรูส่วนใหญ่ที่ชี้ไปถึงแมนซิตี้แชมป์เก่ากับอาร์เซนอลรองแชมป์เก่าซึ่งเสริมทัพได้อย่างน่าสนใจว่าเขาขอมองต่างพร้อมทั้งยอมรับว่ามีความลำเอียงนิดๆนักเตะที่ retire แล้วมักลำเอียงไปถึงสโมสรที่เขาเคยเล่นให้ดังนั้นผมจึงหวังว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับไปอยู่ในจุดที่พวกเขาเคยครองความเป็นเจ้าแห่งพรีเมียร์ลีกเบิร์บเอ่ยเมื่อวันที่เก้าสิงหาคม ผมไม่ขอเลือกแมนซิตี้อีกแน่นอนว่าผมอยากให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แชมป์พรีเมียร์ลีกผมคิดว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกจะเป็นแมนยูหรือเชลซี เบอร์บาตอฟเสริมว่าผมชอบความเป็นทีมนอกสายตาของเชลซีโดยเฉพาะเมื่อคุณไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นผมชอบโปเชติโนในฐานะโค้ชเช่นกันและผมอยากเห็นเขาประสบความสำเร็จในอังกฤษด้วยการคว้า trophy เชลซีจะเป็น big surprise พวกเขาโชว์ฟอร์มได้ดีในยุคของมอริซิโอ โปเชติโนช่วง pre-season นักเตะใหม่มองดูมีความมั่นใจพวกเขามองหาบอลและไม่กลัวการก่อความผิดพลาด พร้อมกันนี้เบอร์บาตอฟฝากให้จับตามองสองนักเตะสิงห์บลูด้วยว่ามิเคโลมูริกมองดูมีความมั่นใจมากในซีซั่นนี้คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเช่นกันเขาเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีโชคร้ายที่เขาเริ่มซีซั่นด้วยอาการบาดเจ็บ ผมมองว่าเชลซีจะท้าทายแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เช่นกัน สำหรับอาร์เซนอลเบอร์บาตอฟให้เหตุผลที่เลือกมองข้ามว่า อาร์เซนอลจะเจองานหนักเพราะพวกเขานำเป็นจ่าฝูงหลายเดือนแต่ยังคว้าแชมป์ลีกไม่ได้ พวกเขาก่อความผิดพลาดและเสียแชมป์ และนี่ก็เป็นมุมมองของดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟอดีตเด็กผีที่ออกมาชี้ว่าแชมป์ฤดูกาลนี้ไม่ใช่เรือหรือปืนแต่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตเหล่าเก่าของเขานั่นเอง งานนี้จะไม่โม้ไปหน่อยเหรอเบอร์บาตอฟ แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน